เปลี่ยน เปลี่ยน
เฮ้ย มึงยื่นนะ ยื่นเบิ่ง
เอามาจริงๆ แล้ว
เอามาตัวเนาะ มาอยู่ไหนแจกอีกนะ เฮ้ย
กราบยายผันคุณงามค่ะ
เอา คือบ่เอาคำ คือเป็น
เอาคำอะไรอยู่นี่ เอาไปกินนะ กูไปพูดนะ
ว้าย ไปอยู่หน้าฮ้านรถอีกแล้ว เขาสิเหยียบตาย เดี๋ยวเขาสิเหยียบตายอีกวันนี้
ไม่อยากยังตาย
กิน ให้กินบ่กินไปอยู่ฮ้าน
มักม่วน
เว้ย
มักม่วน
กูมาทานแต่เมื่อวาน
หลาย
เมื่อวานเด็กผู้ใดเฮ็ดหยังคือฝนตกเสียงสาย
แล้วก็เว้าตัว คันบ่ให้กูมาฝนก็สิตกตัว
มา มา
ขู่ไม่กลัวเอาจริง
เอาบ่ขู่แล้ว อีหลีเหรอเนาะ
ไง
มาไวมาก
มาไวจังได๋ กูมาแต่เมื่อวาน
หิวบ่ หิวบ่
กูมาทาแล้ว
เมื่อเช้าบ่ได้กินนะบ่
บ่ บ่ หัวเอา
ยายมื้อนี้ไปลำได้จัง
หัว หัวไปลำหัวกรอบไรหรอก
ไปลบที่ไหนยาย
โอ้โห รู้หั่นแหละ อยู่กับบักเชียงเมือง
บักเชียงเมือง
เขากินเหล้าขาว
ไปลบที่ไหน บักเชียงเมืองไหน
ว่าบ่ฮู้จักบักเชียงเมืองสิ ปุ่นแล้วอยู่กำป่า
โอ้
เสียง
เอ้า เว้ย มาหยังเมื่อคืน
เอามายาย
พ่อก็บ่ให้พร เอา
เพลง เพลง เพลง
อยากป้อนเตี้ย
ป้อนอีหยัง เขาบ่ให้เปิดเขาว่า
อ้าว
กูข้ากอบพังอยู่ เขาว่าอย่าเปิดเพลงเด้อ มึงคือเปิดได้มื้อเช้านี่เนาะ
เปิดได้
ว่ากูก็คือเปิดบ่ได้เนาะ
ก็อยากเว้ากับยายเนาะ จะได้ยินกระโถนกระโถน
นี่นะ ถ่ายอยู่เนี่ย
มาเอามา มาฆ่าอีหยังนี่ กูกลัวเนี่ย กลัว
กระโถนกระโถน
มันคือขาคือแตกคือปึกคักแหละ
เออ
มันยังผัวนี่อะบอกผัวน่ะ
ผัวลีแล้วบ่
บ่
ลีไปไส
อะไรมันอยู่ไสแล้ว
ผัวมันกินเหล้าอยู่ ฉันจะขึ้นเฮือนอยู่ มึงโทรไปเบิ่งโลด
เมื่อกี้โทรอยู่มันบอกขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมันตั๋วมึงอ่ะ
ไปแม่นอยู่
ผู้ใดสิเว้าความจริงอ่ะ มึงฟังผัวเนี่ยมันคือตั๋ว
มันสิไปเที่ยว
ไปนำผู้ชายอีอืดอีอ้วน
อีอ้วน
นะ ยายไปจัดเขา
ผีเป็นพ่อผีก็ตกใจเจ้าของอ่ะสู โอ้ย หมากคือแซ่บจัง มื้อนี้คือแซ่บ ผู้ใดซื้อมาเนาะ
เอามา เออ ของจริง
ฮะ บ่ บ่เชื่อหรอก มันสิซื้อหมากมาให้กูกินเนี่ย มันเป็นไปบ่ได้
เอาไปตลาด ใส่ไว้ตะวันนี่
โอ้ย แซ่บ มึงบอกว่าแซ่บอีหลีเด้หมาก บ่กัดปากกัดคอกูนี่ล่ะ
กระแซ่บ เบียร์กระแซ่บ
ทุกคนเอาไปใส่ถังน้ำแข็งอีก
แต่ว่าอันนี้ก็พากันกินเหล้าเฮ้ๆ มื้อก็กินเหล้า
เอามันบ่ได้บ่ลังหนึ่งอะ บ่อิ่มบ่
ผมเรียนจังได๋มีแต่คนญาติกูเนาะ
นั่นไผญาติ
ผู้ใดญาติ
ท่านได้กินอยู่
ที่นา
ผู้ใดญาติ
ที่นาเลย
ผู้ใดญาติของกูมาว่าอันนี้
นั่นนั่น
กูว่าอันหงองญาติ
ได้รางวัลเนาะ
นี่ กูหนึ่ง บักอันนี้ผู้หนึ่ง
นะ
กูทำจะกินแล้วอยู่กะมา ไง ขอหน่อยเด้อ จัก 2 ขวบมันว่ะ
ใช่ 2 ขวด
คือฮู้ คือฮู้
เรียกว่า ขอยายเด้อ แล้วแต่ยายที่ให้เด้อ
โอ้ คือมิดซีรีส์เลยเนาะ ม่วนกับบ่ม่วนเนาะมื้อนี้ น้องนั่นน่ะ ไปน่ะ มาลักผ้าไหมกูไปพ่อมา เออ ผ้ากูได้นี่ มาลักของกูไปไหน มาใส่เจ้าของกูก็เลย
มันงามเนาะ
เออ มาลักของกูไป ของเจ้าของก็ตั้งหลายก็มาใส่
คือของยายแล้วว่ะ
บ่แม่นดอก
สวยเหมือนของยาย
มันอยากได้ของกูนะ อ้าว หนึ่งจอกผ่านไปก็ให้กูกินสี่จอกอีกแล้วสู
จอกเดียวนึง
สี่บ่เกินห้าค่ะว่ะ
จอกเดียวหมดคืน
เอาก็จอกเดียวหมดคืนแล้วเนาะ ให้สิกินหลายจอกเนาะ
เออ
ฮะ มึงเจ้าพิการแล้ววะ <laughs> เดี๋ยว กูสิเว้าสู่ฟังเฮือนนี่เด้อ ยามมื้อเช้ามีแต่ผู้พิการมาสู อีหนึ่งก็ถือตะกร้ามา ปักเหงือกปักเหงือกมา งานก็บ่เที่ยงสู โอ้ย มีแต่ผู้พิการพวกนี้ มาฮักแต่คนพิการอยู่เฮือน พิการสมองก็มี โอ๊ย กูแม่นกูตื่น กูนึกว่าเป็นงูเขียวมาหากูเลยนะ มันส่งมันตัวแบบ
ยาย อันนี้ผู้ใด
ก็คือคนเดียว
ยาย ยายนี่ผู้ใด
ว้า บ่ฮู้จักกันดอก
เป็นผู้ชายล่ะ
เป็นผู้ชายบ่ได้หรอก
ผู้ชายไม่ได้
เฮ้ย
รางวัลไม่ให้
เป็นจังใดอ่ะ เป็นตาลิ้นอีกบ่
ร้อยมันจะแซ่บเป็นตาลิ้นอยู่
วันน่ะ
เขาว่าผู้กินเป็นนั่น กินมากก็อยากเคี้ยวเดี๋ยว กินเหล้าจากบุกก่อนเด้อ สี่ห้าสู
สี่ห้า
สี่ห้าจอก
สี่ห้าจอก
450
สี่ห้าจอก
อ่ะ เอาลูกไปนำ ลูกไผเนี่ย ลูกบักนักข่าว
วะ ให้หน่วยมันๆ อีกแน่เด้อยาย
นี่ขอชูมือนะอีอันนี้ ให้กูไปหาผู้อื่นได้เถอะ เอิ้นชูมือหลายมึง
เขาบอกว่าสิให้ยายพัก
ความฮักผิดหวังก็เอิ้นยาย ผัวอันบ่ฮักก็ยาย แม่บ่สำบายก็ยาย
ยายเก่ง
โว้ย บ่เก่งจังได๋ ไปหาผู้อื่นได้เถอะ บ่ให้ไปหาไผเลยบ่มึง
ก็เลยบ่ได้ให้
มื้อนี้บ่ม่วนดอก บ่มีเพลงฟังสู
ฮ้องเองเลยยะ
โอ้ ฮ้องบ่เป็นแล้ว บ่ได้ไปเฮียนฮ้องเพลงมา
อยู่แต่ในป่า
แล้วนำป่านำกกไผ่ ไปหาผู้ชายอยู่กกไผ่พุ้นแหละ
มีอยู่ติ
โอ้ย ก็มีตัวเนาะ
มีเฮือนงามก็บ่อยู่
เลิกบ่อยู่แล้ว นำซุม
มื้อนั้นเราเซาปึกแล้ว เรานั่งข้างหน้ายาย
ว้า กินเหล้า มันคือกินเหล้าเป็นเนาะ บ่แม่นกินเหล้าดอกเนาะ กินเหล้าฝรั่งเนาะ
กินเหล้าฝรั่ง
เป็นจังได๋ กินหมดมื้อ
กินหมดมื้อ เอาเว้ามาสิฟัง
ยายมาบอก
นักเรียน
ทำพิธีใดให้เขายืมเงิน
อีอันนี้
บ้าง
อันมานอนอยู่บอกเลข 64 ซื้อหลายขนาดเลยสู สร้างบ่มาให้เสียเวลากูดอก ซื้อพอหา
ยายก็ไปใหม่ตัวสิซื้อเป็นพัน
เอ้ยเนาะสู ที่ซื้อเป็นพัน ใช้คำในกระเป๋ามี 20 บาท มึงจกเบิ่งมันมี 20 บาท จกเบิ่งก่อน 20 บาท
ตังค์อยู่ 20 บาท บอกจะซื้อเป็นพัน
เอามาเบิ่ง 20 บาทนะ
นี่กระเป๋าข้างในห้อง
เอาไปเก็บแล้ว 20 บาท
20 บาท
เว้ย
แต่ก็บ่มีคำ
มี 20 บาท
นี่ เขาจะมีเท่าไหร่
บ่ อีอันนี้มันมีคำมา 20 บาท
เดี๋ยวไปเอามาให้ยายก่อน
มันมี 20 บาทแล้วมันก็เอาไปเก็บ
อันนั้น
เอาเข้ามาให้ยายก่อน
เอามึงเล่าความจริงให้กูฟังก่อน มึงมี 20 บาทอีหลีบ่
ขอคำ
มีคำพอบาท
บ่ อยากได้
เขาว่าย่านยายมาเอาคำให้ประชาชนหมด เขาว่าเอาคำออกหมดแล้ว มันมีคำพอบาท มื้อนี้บ่ได้เด้อบักหลาทาง
ตังค์เมื่อคืนทองคำ
เดี๋ยว
เอาเงินให้ยายไป
นะ แบงค์ 20 ไปแลกกับแบงค์พัน
เอา
มียังไงเต็ม
เอาแบงค์ 20 แลก 12 ล้าน
ก็แม่นแบงค์ 20 มันมีอยู่ 20
ยายทั้งเนื้อทั้งตัว
ไปแลกเท่าไหร่ 20 ล้าน
ยายคำ เลข 12
มันมีอยู่ 20 บาท
เลข 12 ล้าน
ยังเดียวนี่
มัดกับเสื้อเลยนี่
บอกประมัดแล้ว
มีคนไหนทำงานมันนี่
มันบ่หลายเนาะ
10 ล้านเลย
มันแลกอีกแล้วสู มีเงิน
ขอ 10 ล้านนะยายเด้อ
มัดได้มัด
อันนี้พกมัดมืออยู่
พกจนเหงื่อแตก
ว่าจะเอาไปเก็บสู 20 บาท มี 20 บาทอีกหนึ่ง
เดี๋ยวคนงามใส่เป๋าไว้ให้นั่น ใบสีแดง
โอ้ยสู
ใบสีแดงให้ 100 นะยาย
บอกกูเอาอีอันนี้มันมีเงินแค่ 20 บาท มัดมือพกอยู่ 20 บาท
20 บาท
20 บาท รู้จักสาวอยู่
20 บาท
เพราะเป็นสาวเด้
หูอยู่ หูอยู่
พูดแต่สาว
เนี่ย
เดี๋ยวนี้งาม อย่าเว้าเด้อ
บ่ได้ยินดอก
อย่าปาก อย่าปาก
อย่าเว้าดังเด้อ หัวสิ
บ่ได้ยินดอก ว่าฉันอยู่ไกลส่ำนี้เอง
ยายรู้จัก สส ไหมยาย
บ่
เพื่อนผมเป็น สส นะ
ว้าย บ่ยันเดียว
สาวสวย
สาวสวย
หันเบาแล้วมึง